สร้างนวัตกรรมสู่นวัตกรทางการเกษตร ขับเคลื่อนสังคมใช้ชีวิตให้สมดุลกับวิถีชีวิตใหม่ ในรายการ ฟาร์มสร้างสุข ทุกวันอาทิตย์ เวลา 8 น.ถึง 8 น.30 น.นำเสนอสาระความรู้โดย คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทางคลื่น 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการฟาร์มสร้างสุข รายการจะนำเสนอเคล็ดลับสาระความรู้เพื่อพัฒนาการเกษตรผสมผสานในรูปแบบ New Normal เราจะมาพบกับคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์ สัปดาห์นี้พบกับดิฉันอาจารย์สุกัญญาชัยพงษ์และ
อาจารย์พิสารตันสินครับ
ค่ะทำหน้าที่ในการดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ สำหรับรายการฟาร์มสร้างสุขผลิตรายการโดยคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรี ตลอดรายการในวันนี้เราสองคนจะชวนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับ ไม้ใบไม้ฟอกอากาศนะคะ
ครับ
ค่ะ จากที่เราน่าจะ รับรู้โดยเฉพาะฤดูนี้นะคะเราจะรู้สึก อาจจะเห็นตัวเลขนะคะเกี่ยวกับ ค่า PM 2.5 นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะ มองข้ามไป
มองข้ามไปใช่
แล้วเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็เริ่มเห็นแล้วว่า มลพิษที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันเยอะนะคะ
ครับ
บางคนก็แสดงออกในลักษณะที่แตกต่างกันบางคนก็แพ้นะคะจนอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะ มีทางเลือกนะคะสำหรับ คนจัดสวนเนาะนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะ คนที่ออกแบบสวนนะคะแล้วก็คนที่อยากมีสวนแล้วก็สวนเนี่ยช่วยสามารถในการฟอกอากาศได้ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูกันว่า สารพิษเนี่ยมันมาจากตรงไหนบ้างคะอาจารย์
ครับ
สารพิษโดยรอบๆเราเนี่ยนอกจากที่เรารู้กันแหละว่ามาจากรถยนต์นะคะมันมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่เป็นสารพิษ
ก็บางทีก็มาจากฝุ่นละอองนะครับแต่จริงๆแล้วหัวข้อนี้นะผมคิดว่า
ค่ะ
ไม้ฟอกอากาศมันก็เริ่มมีความสำคัญกับ เหมือนกับควบคู่กับชีวิตของคนเราในการทำงานนะครับแต่ว่า
ค่ะ
พอปัจจุบันเนี้ยผมว่ามันมีบทบาทที่สำคัญที่สุดในเรื่องของเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตเราส่วนใหญ่ถ้าฟอกอากาศก็จะอยู่ในกรุงนะ
ค่ะ
ในกรุงอย่างเช่นอยู่ตามบ้านอยู่ตามคอนโดหรือ
ค่ะ
ตึกสูงๆอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็แบบก็ตอนเนี้ยก็ได้เอาไม้เนี่ยภายในเข้าไปจัด
ค่ะ
ก็คู่ขนาดที่จัดนี่มันก็จะมีประโยชน์
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือ ฟอกอากาศในเมืองก็ที่เจอมากก็จะเป็นพวกฝุ่นละออง
อืม
PM 2.5
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ พวกแก๊สพิษพวกสารพิษต่างๆที่มันแฝงรอยหรือไม่ใช่แฝงรอยที่มันปนมากับอากาศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัวเนี้ยอาจจะเป็น จุดหนึ่งที่มีความสำคัญที่สามารถจะช่วยฟอกอากาศได้นะครับ
ค่ะ กระบวนการที่พืชใช้ฟอกอากาศนี่ เป็นยังไงบ้างคะเขาทำยังไงบ้างคะ
ก็กระบวนการนี้ก็เหมือนกับโดยทั่วๆไปนะครับเป็นการสังเคราะห์แสงของพืชแต่ว่า
อืม
มันต่างกันตรงที่ว่า ไม้ฟอกอากาศที่อยู่ภายในอาคารเนี่ยมันเป็นการผิดปกติของการชีวิตวิถีอยู่ปัจจุบันของเขาก็คืออยู่ในตึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
อันอายุต่างๆของเขา อาจจะ ก็เรียกว่าอะไรนะอายุอาจจะไม่คงทนหรือไม่ยืนยาวมากพอที่อยู่ภายนอก
ค่ะอืม ค่ะค่ะ
นะตรงนี้ก็เลยจะต้องมีกระบวนการที่เราต้องดูแลรักษาด้วย ตัวนี้มันเป็นบทบาทสำคัญ
อืม จริงๆกระบวนการในการเจริญเติบโตของพืชก็เป็นกระบวนการหนึ่งแหละตั้งแต่เรื่องของการคายน้ำของพืชถูกไหมคะ
อ่าใช่ถูกต้อง
ที่ทำให้ช่วยในการฟอกอากาศรวมไปถึงเรื่องของ การดูดซับโดยรากนะคะ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วในดินก็จะมีจุลินทรีย์บางตัวนะคะที่ช่วยในการ
ใช่
ใช้สารพิษเนาะเป็นสารพิษก็
ใช่
สามารถเป็นอาหารของเขาได้นะคะจริงๆแล้วการสะสมของพืชที่เป็นสารพิษต่างๆเขาสะสมในรูปแบบ
ใช่
ทุกอย่างใช่ไหมคะอาจารย์ที่อยู่ในต้นไม้อืม
ทุกอย่าง ครับ ใช่ถ้าเรามาดูก็คือ ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นลำต้นรากใบดอกพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งประกอบไปด้วยพวกคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับเพราะว่าพืชมีการสังเคราะห์แสง
ค่ะ
พอมันเจริญเติบโตมันก็มีการสร้าง
ค่ะ
ความเติบโตโรคเนื้อเยื่อพวกใบพวกนี้แต่ถ้าเราเผาเมื่อไหร่มันก็กลับมาสู่เป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันก็เก็บงั้นต้นไม้ทุกอย่างมันจะเก็บเอาไว้ในรูปของเนื้อไม้ต่างๆพวกนี้นะครับอืม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึงว่าจริงๆต้นไม้ หลายชนิดนะคะที่จริงๆเกือบทุกชนิดนะคะที่ช่วยในการฟอกอากาศโดยเฉพาะไม้ยืนต้นนะคะอันนี้เขาก็จะมีการสะสมอยู่ในลักษณะของเนื้อไม้นะคะ
ใช่
ทีนี้ เรามาแยกสองส่วนนะคะก็คือส่วนที่เป็นไม้ที่อยู่ภายในอาคารกับไม้ที่อยู่ภายนอกอาคาร
อ่าครับ
นะคะอย่างไม้ภายนอกภายในอาคารละกันก่อนนะคะอย่างไม้ภายในอาคารเนี่ยมีไม้ชนิดไหนบ้างที่เราสามารถนำมาใช้เป็นไม้สำหรับฟอกอากาศหรือว่าดูดสารพิษได้บ้างค่ะอาจารย์
อ่า ถ้าดูจากการเลือกใช้ของคนทั่วๆไปนะครับที่เราเห็นในท้องตลาดที่นิยมขายกันส่วนใหญ่ก็ ฮิตที่สุดก็ต้องเป็นพวก ไอ้ไทรใบสักหรือยางใบซอพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพวกยางอินเดีย
ค่ะ
นะ พวกหมากผู้หมากเมีย
ค่ะ
นะพวกวาสนา
ค่ะ
พวกฝักมรกตและที่นิยมมากก็เป็นพวกกลุ่มพวกพลูต่างๆพลูฉลูพวกมอนสเตอร่าหรือดิฟอะไร
อืม
เออ อะไรนะ มีมอนสเตอร่า ปูฉีกปูฉลุและก็พิโลเดนดรอน
ค่ะ ฟิโลเดนรอนค่ะ
ที่นิยมกันพวกนี้ก็คือที่นำมาใช้ว่าส่วนหนึ่งคือเขาสามารถจะทนอยู่ได้ ในที่ร่มรำไรหรือในอาคารได้ดีกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ไม้บางชนิดที่ต้องการแดดจัด
ค่ะ
นี่คือลักษณะเขาเลยได้ถูกนิยมนำมาใช้ขณะที่นำมาใช้ก็อีกบทบาทหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ช่วยจับฝุ่นช่วยกรองฝุ่น
อืมอืม
นะครับแล้วก็ช่วยฟอกอากาศ
ค่ะ
ช่วยดูดสารพิษที่มันอยู่ในห้องแล้วก็มาเพิ่มออกซิเจนที่อยู่ในห้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกนี้เวลาเรานำมาใช้เนี่ย มันก็มีระยะเวลาของเขาก็คืออาจจะต้องเอาเข้ามาโดนแดดมั่ง
อืม อื
แล้วก็เก็บเข้าอยู่ภายในอย่างเงี้ยนะประมาณนั้น
ม มันจะมีลักษณะหนึ่งนะคะ คือถ้าเราวางต้นไม้นะคะแค่คือวางตรงมุมไหนก็แล้วแต่ตัวเขาเองเขาจะเริ่มเอนไปหาแสง
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะ ถ้าสมมติเราไม่ได้ยกออกอย่างที่อาจารย์วิสารแนะนำหรือมันยกไม่ได้มันหนักเนี่ยก็ให้หมุนเอา
ให้หมุนเอา
นะคะ ให้หมุนเอานะคะ เพื่อเขาเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะปรับมาอีกด้านหนึ่ง
ใช่
นะคะ อันนี้ก็จะเป็น จริงๆไม้ทุกต้นอ่ะเขาต้องการแสงแบบมากน้อยต่างกัน
เราต้องการแสงถ้าเราไปวางนานๆเนี่ยเขาจะเอนหาแสงไปตามหน้าต่าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือออกซินการเติบโตมันใช้ออกซินในการยืดหาแสง
อืม
ถ้ามันยืดนานๆเนี่ย พวกนี้มันก็จะเปราะบางมันมีโอกาสจะหักแล้วก็ฟอร์มไม่สวย
ค่ะ อื
ตรงนี้สำคัญ
ฟอร์มไม่สวยอันนี้สำคัญ
ใช่ นะครับ
ทีนี้จริงๆแล้วไม้ภายในอาคารมันก็จะมี ความสูงต่างกันนะคะก็จะมีข้อแนะนำแบบนี้นะคะว่าไม้ที่เป็นไม้สูงนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก
อ่า
ไทรใบสักนะคะมีพวก
ใบสัก อาจจะหนวดปลาดุกวาสนา
วาสนาพวกนี้ค่ะ
อะไรพวกนี้
อาจจะเหมาะสำหรับบ้านที่ มีฝ้าเพดานสูงหน่อยนะคะแต่จริงๆเขาโตได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าเขาอยู่ในกระถางซึ่งมีอาหารจำกัดอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะคะอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากนักนะคะเพราะคนส่วนใหญ่ซื้อต้นไม้ไปวางภายในอาคารแล้วก็ทุกคนจะกังวลนะคะว่ามันจะโตเกินไปไหมแล้วก็จะอยู่ในบ้านได้หรือเปล่า
ครับ อ่า
อันนี้ต้องบอกท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะไม่ต้องกังวลนะคะกังวลอย่างเดียวเลยก็คืออย่าลืมลดแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรดน้ำคนส่วนใหญ่จะรดน้ำจนแฉะนะคะ
ใช่ แต่ถ้าเราดูเวลาอยู่กับในบ้านหรือในตึกนานๆเนี่ยเวลาเราใช้น้ำประปารดอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพวกเกลือไม่เกลือก็คลอรีนสะสม
อืม อ
ตรงผิวกระถางตรงผิวดินน่ะพวกเนี้ยถ้านานๆปั๊บ
ืม ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะดินอาจจะเป็นกรดได้หรือก็มีส่วนผสมของคลอรีน
อืม ค่ะค่ะ
มันอาจจะทำให้ค่า pH ของดินที่อยู่ตรงนั้นน่ะ อาจจะเพี้ยนไปมันก็จะทำให้ไม้ภายในของเรานี่อาจจะชะงักการเจริญเติบโต
อืม อืม ค่ะ
นะเราก็ต้องจริงๆแล้วถ้าวางไม้ภายในกันจริงๆแล้วเดือนหนึ่งต้องมี3ผลัดเขาเรียกใช่ไหม
อืมอืม
อาจจะโอเคเราเลี้ยงมันไปอยู่ภายใน7วันหรือ10วันแล้วก็ย้ายออก
ออกมา
แล้วเอาชุดใหม่เข้ามาแทน
ค่ะ
มันก็จะมีความสวยงามอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อันการที่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่า เรามีไม้ภายในแล้วไม่ใช่วางจนตลอดกาลนานเกินไม่ใช่นะครับมันก็มีการปรับเปลี่ยนเพราะว่า
อืมอืมค่ะ
ต้นไม้พอมันมาอยู่ในอาคารเราก็เรียกว่าทางด้านกายภาพมันผิดปกติไปจากไม้โดยภายนอกนะมันทำให้รูปทรงหรือมันมีการยืดขอบใบอาจจะไหม้หรืออาจจะเหลืองอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องคอยดูแล take care เขานิดนึงประมาณนั้น
ค่ะค่ะ
นะครับ
ทีนี้ มี มันมีโรคแมลงเกิดขึ้นบ้างไหมคะถึงแม้มันจะเป็นไม้ฟอกอากาศก็แล้วแต่เนี่ย หรือว่ามันจะอยู่ภายในอาคารทุกคนจะมองว่าอยู่ภายในอาคารแมลงอาจจะไม่มาหรอก โรคแมลงอาจจะไม่เกิดใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ส่วนใหญ่ที่มักจะเจอมักจะเป็นพวกเพลี้ยแป้ง
อืม อานะคะ
หรือไม่ก็เพลี้ยแป้งนี่ก็จะมีขาวๆที่คนคุยพวกนี้จะดูดน้ำเลี้ยงทำให้ใบ
ค่ะ อืม
มันจะอาศัยดูดน้ำเลี้ยงเราตรงยอดอ่อน
ค่ะอืม
แต่เวลาพอมันเริ่มโตๆมาใบตรงนั้นแทนที่ จะเปล่งสวยงามใบอาจจะหงิก
เต็มรูปของมันก็ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้ว
มันจะหงิกจะงอได้เพราะว่าโดนเพลี้ยนั้นเราต้องคอยหมั่นดูแลแต่ว่าไม่ต้องเอายามาฉีด
อืม ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะแค่ออกข้างนอกเอาน้ำฉีดหรือไม่ก็เอาทิชชู่เช็ดออก
อ
ก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เยอะมากมายถึงขนาดอยู่ภายนอก
ื ม อ
ตรงนี้นะครับ
ืมนะคะ
แต่ไหนที่มักเจอก็คือ ไม่เปียแป้งแล้วก็อาจจะมีพวกมด
อืมเขามากับมด
ที่มาอาศัยอยู่
ใช่ไหมคะอืม
มดก็จะพอสมควรนะครับมาอยู่กับกระถางของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องคอยหมั่นดูแลเวลาเราวางไม้กระถางภายในพวกนี้ก็อาจจะมียุงมาไข่
ค่ะ ค่ะ อ
ในจานรือง
ม ถ้ามีน้ำรองอยู่ใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องเนี่ยตรงนี้ก็ต้องคอยดูแลไม่งั้นก็จะเป็นที่เพาะยุงได้
อืม
นะครับ
ทีนี้การรดน้ำภายในอาคารก็อาจจะไม่ต้องมากเท่าภายนอกเนาะอาจารย์เพราะว่า
ไม่จำเป็นเราคอยใช่
มันไม่ได้เกิดความเกิดลมเนาะและแสงแดดที่ทำให้ ความชื้นมันหายไปนะคะมันก็จะต้องลดให้น้อยลงหน่อยนะคะ
ถูกต้อง อาจจะใส่แก้วรดแล้วก็สังเกตดูตรงจานรองเขาถ้ายังมีน้ำตรงจานรองก่อนก็ไม่ต้องเติม
อืม ก็ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ
อาจจะหมั่นเปลี่ยนน้ำใต้จานรอง
อืม ค่ะ
ออกนิดนึงแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูไม้ข้างนอกอาคารบ้างที่ช่วยในการ ฟอกอากาศหรือว่าดูดสารพิษนะคะ
ครับ
อาจารย์มีแนะนำบ้างไหมคะมีต้นอะไรบ้างที่สามารถ ใช้ปลูกภายนอกอาคารได้เอาในบ้านก่อนสำหรับพื้นที่บ้านนะคะบ้านพักอาศัยนะคะ
จริงๆแล้วก็ไม้ทุกต้นแหละมันก็ช่วยฟอกอากาศมันช่วยทำให้โอโซนอากาศของบ้านโดยรอบของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
มีความร่มเย็นมากขึ้นจะกำหนดว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้เหมาะไหมผมว่าเกือบทุกต้นนะที่อยู่ภายนอกมันก็สามารถจะช่วย
อืม
ในการฟอกอากาศช่วยสกรีนฝุ่นให้เรานะครับเพราะเวลามาเปิดกระบวนการทำงานในการสังเคราะห์แสงเขาเนี่ยการเจริญเติบโตเขาจะใช้คาร์บอนที่อยู่รอบๆบ้านเราเนี่ยเข้ามาในการสังเคราะห์แสง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
และขณะเดียวกันเขาก็พอนั่นก็จะคายออกซิเจนออกมา ในรอบบริเวณบ้านก็ทำให้เรามีอากาศที่สดชื่นโอโซนที่ดีขึ้นก็ประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ แต่วิธีที่ควรจะเป็นข้อพิจารณานะคะอย่างเช่น ถ้าบริเวณไหนถ้าเป็นติดถนนเนาะหรือว่า ตรงนั้นจะใกล้กับถนนที่มีลักษณะอาจจะไม่ได้มีคอนกรีตหรืออะไรมันก็จะมีลักษณะฝุ่นอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นขี้ฝุ่น อ่า
เราก็สามารถ ใช้ต้นไม้บังนะคะ
ถูกต้อง
อาจารย์จะแนะนำต้นไม้พวกที่สามารถกันฝุ่น แล้ว
ที่ส่วนใหญ่ถ้าเป็น
ได้ดี อืม
ส่วนใหญ่ถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกมาดูก็ใช้ไซเกาหลีกันเป็นตัวปิดสกรีนเพราะว่าพวกนี้ใบก็จะไม่ร่วงร่วงน้อย
อืม ค่ะค่ะให้หนาไปเลย อืมค่ะค่ะ
นะครับหรือไม่เป็นพวกอโศก ที่ปิดนะในกรณีที่เป็นฝุ่น
ค่ะ
เยอะๆนะเลือกไม้ที่
ค่ะ
ผลัดใบน้อยแต่จริงๆแล้วโดยหลักการต้นไม้ที่จะฟอกอากาศ
ค่ะ
ได้100%นะจะต้องเป็นไม้ที่มีการผลัดใบ
อืม
เพราะว่าเราอย่าลืมว่า เวลามันสังเคราะห์แสงมันจะเอาคาร์บอนมอนอกไซด์หรือ เก็บสะสมอยู่ในใบ
ค่ะค่ะ
ถ้ามันไม่ผลัดใบเลยก็แล้วพอใบมันแก่ปั๊บประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงมันก็จะน้อยแต่ถ้าเกิดืว่า
อ ม
เขาผลัดใบเขาแตกยอดอ่อนทางภาษาวิชาการบอกว่าใบที่เพลาคือใบที่แตกใหม่อะ
อืม ค่ะ
ใบใหม่ใบอ่อน
อืม
ก็จะมีประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงได้ดีกว่าแล้วก็จะเก็บสะสม
ในการสะสม อืม
ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ใหม่
สารพิษอืมอืมอืม
นะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้บางที คนขี้เกียจกวาดใบไม้
ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นปัญหาของสำหรับหลายบ้าน
ใช่ไหม แต่อีกแง่มุมหนึ่งนะอาจารย์ตุ๊กมันก็จะเก็บธาตุอาหารสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
มันใบใหม่
อืม
มันก็จะดีกว่าที่จะเป็นใบเก่าอะไรประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าแนะนำในส่วนที่เป็นพวกพื้นที่ที่เราไม่ได้มีผลต่อการดำรงชีวิตเนาะเช่นสนามนะคะไม่ใช่เป็นที่นั่งนะคะหรือว่าไม่ใช่เป็นที่จอดรถนะคะเราอาจจะใช้ไม้ที่เป็นใบพวกใบร่วงหล่นได้แต่ถ้าตรงไหนที่เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นบ่อน้ำสระน้ำสระว่ายน้ำอันนั้นก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ
อ่าใช่ ทางเลือกหนึ่งเลือกไม้ที่ใบไม่ค่อยร่วง
เอ่อ อ่าอันนั้นก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ
นะใช่ ใช่ครับ
จริงๆต้นไม้เกือบทุกชนิดนะคะที่สามารถฟอกอากาศได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นไม้ใบตอนนี้ก็
ใช่
<laughs> ราคาสูงหน่อย
ราคาสูงนิดนึงกำลัง fever เรื่องไม้พวกอะโรคาเซีย
ค่ะ ค่ะอืม
พวกกลุ่มบอนอะไรต่างๆพวกนี้ครับพวกนี้บางตัวก็อยู่ได้อย่างเช่นบอนพวกแก้วกลุ่มแก้วหน้าม้าพวกนี้ก็
อืม ค่ะ
สามารถเอามาไว้ภายในได้แต่ว่าพวกืนี้
อ ม
เราจะต้องดูนิสัยเขาด้วยปกติเขาจะไม่ค่อยชอบแดดจัด
อืม
นะปกติที่เขาเลี้ยงมาทำเนอร์เซอรี่ เราไปซื้อมาบางทีเราไม่รู้มาถึงก็มาถึงตั้งตากแดดเนี่ย
อืม อืม
ใบมีโอกาสไหม้ได้
ใช่ใช่
นั่นแหละพวกนี้
บางคนอาจจะไปเห็นข้างนอกอะค่ะคิดว่าแบบอย่างพวกแบบฟิโลใบมะละกออะไรเงี้ยค่ะ
พวกเนี้ย
พวกเนี้ย บางคนอาจจะเห็นว่ามันปลูกกลางแดดได้แต่ว่าอันนั้นคือมันถูกปลูกมานานมากจนมันปรับตัวให้มันอยู่ได้แล้วนะคะไม่ใช่แบบตอนที่เราไปซื้อเนี่ยเขาขาย
ใช่ เขางามไงสวยเพราะว่า
<laughs> เขาขายอยู่ในเนอร์เซอรี่แล้วเอามาปลูกไม่ได้นะคะอืม
เนอร์เซอรี่ก็ให้ปุ๋ยตามเวลาสมมติ15วันครั้ง1เดือนครั้งรดน้ำปกติน้ำก็ดี
อืม ค่ะ อืม
เราไปซื้อมาตั้งปั๊บมาเจอน้ำคลอรีนมาเจอน้ำประปา
อืมอืม
แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่เคยให้
ค่ะค่ะอืม
รูปทรงก็บอกอ้าวฉันซื้อมาทำไมทรงมันเพี้ยนไม่งามอ่ะอันนี้ก็คือ
อืมอืม
ถ้าพูดง่ายนะถ้าไม่ตายมันก็ขายไม่ได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
อันนี้ก็ อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะ เวลาที่เราไปซื้อค่ะถ้าเราอยากจะเอามาปลูกภายในอาคารก็ไปซื้อที่เขาขายกลางสแลนที่มีสแลนปลูกนั่นแหละค่ะ
ถูกต้อง
นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอยากปลูกต้นไม้ที่อยู่บนแดดก็ไปซื้อที่เขาขายกลางแดดนะคะอันนี้เป็นทางเลือกง่ายสุดๆเลยนะคะเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนั้น
ใช่ แต่ มันมีอีกอย่างจันตุกไม้ภายในบางทีเราไปซื้อเนี่ยเขาจะฉีดเขาเรียกแว็กนะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เป็นการพอเวลาก็ฉีดแว็กเนี่ยเราไปซื้อมาเอ้ยใบเงาเป็นมันพอมาไว้ที่เราเนี่ยเราพอเวลาฉีดแว็กเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้นไม้เวลามันหายใจหรือมันสังเคราะห์แสงมันจะมีปากใบ
ค่ะค่ะ
แล้วเวลามันดูดสารพิษมันก็อาจจะเข้าทางราก
อืม
เข้าทางปากใบ
ค่ะค่ะ
นะครับไม้บางตัวก็รากดูดไปใช้ได้เลยนะครับ
อืม
บางตัวก็ ปากใบเปิดถึงจะดูดซับพวกแก๊สพิษสารพิษเข้าไปในลำต้นพวกนี้บางที
ค่ะ อืม
เขาฉีดแว็กมาดูสวยพอเรามาเลี้ยงปั๊บบางทีมันอาจจะโทรมเลยก็ได้นะพวกนี้
อืม อาจารย์มีเสนอแนะไม้ที่แบบเลี้ยงง่ายที่เป็นไม้ใบฟอกอากาศภายในอาคารที่อยากจะเสนอแนะให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เป็นทางเลือกไหมคะที่แบบโอ้ไม่มีเวลาเลยอยู่บ้านก็ไม่กี่ชั่วโมงต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ต้องดูให้ดี อืม ถ้า ถ้าในกรณีที่เราต้องการ จะบังตู้หรือไม่ก็ ตู้อาคารเรามันสูงเราอาจจะเลือกไม้สูงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าเลือกคือหนึ่งแม่บ้านสามารถยกได้
ค่ะ อื
นะสูงสูงหน่อยก็ที่นิยมก็จะเป็น
ม
พวก ยางใบซอ
อืมก็คือสายใบสัก <laughs> เดี๋ยวนี้เรามาเรียก
หรือใส่ ใบสักแล้วก็ยางอินเดียยางอินเดียก็มีทั้งเขียว
อย่างอินเดียก็ง่าย
มีด่างแล้วก็ดำ
ด่างดำ เออ
พวกนี้นะครับและบางทีก็ที่นิยมมากก็จะมีพวกวาสนา
นะคะอืม อืมเออวาสนาก็ง่าย
นะฮะแล้วก็มีหนวดปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ก็ทน
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีพวกที่นิยมมากก็จะเป็นพวกพลูที่เป็นหลัก
ค่ะ อ
ก็จะทำหลักมา 60เซนเมตรหนึ่งเมตร50ก็แล้วแต่พวกนี้
ืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เลือกตัวนี้เข้ามาวางเพื่อให้มันสูงแล้วก็มีไม้กลาง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไม้เตี้ยไม้เตี้ยก็อาจจะเป็น
ค่ะ
ที่ก็นิยมก็ตอนนี้ก็มีพวกอะไรนะไอ้พวกไอ้เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในก็นี้ก็ได้
อื มอืมอืม
นะครับหรือเดหลี
เดหลีมีไม้ใบดอกภายในอาคารแล้วดอกสีสวยๆมีไหมคะคนผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบดอกดอก
เด ดอกมาได้แต่ว่าอยู่ได้ไม่เกินเดือน
มี อืม
นะครับเพราะก่อนที่ต้นไม้มันจะออกดอกอย่างนั้นได้ที่ทนสุดผมดูแล้วก็อาจจะเป็นพวกเดหลีใบมัน
อ่าเดหลีอืม
เดหลีใบมันเดหลีใบกล้วยเดหลีจักรพรรดิ
ค่ะค่ะ
นะครับพวกนี้
อืม
อยู่ภายในอาคารก็จะดี
อืมนะคะ
นะครับ นะ ก็ฝากเอาไว้ว่าพวกนี้แต่วิธีการดูการเลือกเราก็ดูว่า
อืม
ตลาดทั่วไปนิยม ซื้อขายอะไรเอาตรงนั้นนะเข้ามาใช้
ค่ะ เอาตามงบของตัวเองแล้วกันนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะ
ประมาณนั้นมากกว่านะครับ
แต่ถ้าเรางบน้อยนะคะก็เอามาปลูกต้นเล็กๆนะคะพวกนี้ก็โตไวนะคะสวยสวยเร็วนะคะไม่ได้ไม้จำกัด
ใช่ แต่ตามโต๊ะทำงานเล็กๆก็จะเป็นพวกกลุ่มแคคตัสตะบองเพชรอ่ะเอามาตั้งพวกนี้ก็สามารถจะใช้ได้พวกลิ้นมังกรแคระ
อ่า อ่า ลิ้นมังกรนะคะ
พวกคีบปลาวาฬพวกลิ้นมังกรต่างพวกนี้
พวกนี้จะ
พวกนี้ก็จะฟอกอากาศได้ดีมันจะดูดแก๊สพิษเราดูดฟอร์มาลีนฟอร์มาลีไอแล้วก็พวกนี้ก็จะช่วยในการ
ไม้ดูดอากาศได้ดี อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ให้อากาศในห้องเราบริสุทธิ์นั่นเอง
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ เวลาพอสมควรแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านนะคะกับเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าเนื้อหาในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็นำไปปรับใช้นะคะเพื่อจะให้ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบในเรื่องของการเกษตรในยุค New Normal นะคะสำหรับรายการฟาร์มสร้างสุขนะคะในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี สำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามชมได้ที่ แฟนเพจ Facebook นะคะของสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะ YouTube Channel RMUTT Radio นะคะและเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th นะคะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะคะแล้วก็รับฟังดิฉันนะคะอาจารย์สุกัญญาชัยพงศ์นะคะและ
ครับผมอาจารย์พิสารตันสินนะครับ
พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านนะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการฟาร์มสร้างสุข ร่วมขับเคลื่อนความรู้ทางการเกษตร โดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี